นะคะ โทนเนอร์สามารถดัดแปลงได้ค่ะ โดยนำโดยนำชนิดที่ปราศจากแอลกอฮอล์นะคะนำมาฉีดระหว่างมาฉีดที่หน้าระหว่างวันนะคะ แค่เอามาแช่ให้เย็นแล้วมาฉีดพรมใบหน้าลำตัวเพื่อให้เพื่อให้เรารู้สึกเย็นๆหน้าสดชื่นนะคะ
อืม
ลดการขยายตัวของเส้นเลือดค่ะ ผิวจะรู้สึกสบายแถมได้บำรุงหน้าบำรุงผิวไปในตัวด้วยค่ะ
ค่ะก็นี่ก็แล้วแต่คนนะบางคนไม่แพ้ก็จัดการไปเลยแต่คนไหนที่แพ้ก็ถนอมหน่อย
ใช่ก็ใช่เราก็ต้องเราก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์แล้วก็เอ่อ
อ่า
ชนิดที่ถูกกับเราเนาะเออ่ลองก่อน
ใช เพราะแต่ละคนผิวไม่เหมือนกันอย่างพี่บีมนี่ก็คืออย่างหนา
ถูกค่ะ พี่บีมไม่แพ้ค่ะเป็นคนไม่แพ้อะไรเลยค่ะใช้ได้ทุกสิ่ง
อะไรเลยพี่เจนนี่คืออย่างบางนะคะหน้าก็บางอะไรก็บางไปหมด
ไม่ดิฉันไม่แพ้แต่ไม่ได้หมายความว่าฉันหน้าหนานะคะ
ไม่ดิฉันแค่บอกว่าหนังหน้าก็คือมันหนามันบางมันต่างกันอะไรประมาณนี้
อ๋อโอเค โอเค
หลอกนิดนึง
หลอกด่าใช่ไหมเนี่ย
<laughs> นะคะนี่คือสิ่งที่สำคัญค่ะแต่ว่า
อ่า
เรามีดาราน้องโย่งอาร์มแชร์มาแชร์ประสบการณ์เรื่องสุขภาพกันค่ะ
อาร์มแชร์ค่ะ
ก็ปกติผมก็เป็นนักกีฬาอยู่แล้วครับเป็นนักกีฬาโปโลขี่ม้าโปโลอยู่แล้วก็วิธีการรักษาสุขภาพก็จริงๆเอาจริงมันก็เป็นทฤษฎีครับทำไม่ค่อยได้แต่ว่าถ้าทำได้ก็ดีอย่างเช่นอย่านอนดึกให้ตื่นเช้าอะไรเงี้ยดื่มน้ำเยอะๆอะไรเงี้ยครับฟิตเนสมีบ้างครับฟิตเนสแค่ไปอยากไปเพิ่มกล้ามเนื้อบางส่วนแต่ว่าถ้าไปออกกำลังกายเรื่องทักษะแล้วก็เรื่องปอดเรื่องหัวใจก็ไปขี่ม้าอาหารการกินส่วนใหญ่ก็จะไม่อดอาหารนะครับถ้าจะลดน้ำหนักคือไม่ไม่เชื่อเรื่องอดอาหารเลยจะเชื่อเรื่องแบบการออกกำลังกายแล้วก็คือตอนนี้ทานประมาณ ห้าถึงหก มื้อทานคาร์โบไฮเดรตปกติเท่ากันแล้วว่าไม่กินไขมันไม่กินน้ำตาลแล้วก็งดแอลกอฮอล์เท่านั้นเองเอ่อเมนูสุขภาพเนี่ยคือผมเป็นมังสวิรัติ <laughs> ใช่ผมก็เลยคือเริ่มมาเป็นมังสวิรัติประมาณห้าเดือนละ สี่ห้าเดือนอะไรเงี้ยครับก็ส่วนใหญ่ก็จะทานโปรตีนเกษตรทานถั่วทานนมถั่วเหลืองอะไรเงี้ยครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักอาหารเสริมก็มีบ้างเป็นวิตามินนะครับก็กินวิตามินตามที่ตัวเองขาดครับผมก็ทุกวันนี้นะครับอาหารการกินหรือว่าอากาศในเมืองไทยก็แย่ลงนะครับโลกเราก็แย่ลงนะครับสิ่งที่เราทำได้ก็นอกจากจะช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับขอให้ทุกคนแข็งแรงครับ
เป็นไงน้องโย่ง
ค่ะ เออ
แล้วอาร์มแชร์ด้วย
เขาก็มีวิธีนะดูแลสุขภาพของเขาใช่ไหมคะ
คนไหนอ่ะดิฉันนึกไม่ออก
โยมแชร์โยมแชร์อะเดี๋ยวไปเปิดให้ดูทีหลังนี่นี่เรามีอะไรมาพูดมีอะไรมาเล่า
เหนื่อย ว่า
มีพ่อลูกอยู่คู่หนึ่ง
อ๋อก็มีเรื่องอีกแล้วหนึ่งนาทีก็เอานะ
อืม คุณพ่อคุณพ่อกับคุณลูกเนี่ยเขาสนิทกันมากคุณลูกมีอะไรก็จะปรึกษาพ่อเขาเริ่มวัยหนุ่มแล้วไงเขาก็อยากรู้อยากเห็นเขาถาม
ค่ะ อ่า อืมอืม อืมอืม
พ่อครับเอ่อเวลาผู้หญิงผู้ชายเขาคนรักกันอ่ะเขาทำเขามีอะไรกันอ่ะเรียกเขาเรียกว่าอะไรครับ
มีอะไรกัน ค่ะ อืม
พ่อก็บอกว่า make love
อ
อืื
ม
มพ่อก็สอนดีสอนลูกๆอยากรู้อยากเห็นไง
อืมอืม
อ่ะคุณพ่อครับแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อน เพื่อนเป็นเพื่อนกันน่ะมีอะไรกันเขาเรียกว่าอะไรอะครับ
ฮะ
make friend make friend
อืม
เออแล้วถ้าอย่างนี้เวลาผม เออมีอะไรกับพวกนางแบบโคโยตี้พิตตี้เป็นหมู่หลายๆคนน่ะเรียกอะไรครับเรียกพ่อด้วย
อืมอืมอืม
<laughs> เออเรียกพ่อด้วย
ขอสักทีนะ ชาติเดียวเนี่ยนะมาเวลาหมดพอดีช่วยอยู่นะเดี๋ยวช่วงหน้า
เออ ช่วงหน้าค่ะคุณพี่
เราจะมาดูเรื่องดีท็อกผิวหน้า
คลิปดีท็อกซ์ผิวหน้าด้วยถั่วเขียว
ถั่วเขียวนะคะ
เอ่อยังไงกันค่ะสักครู่ค่ะ
ค่ะ
เอนไซม์เดือด นิวเคซีไลฟ์ส่งยูฟู้ดยึดตลาดเครือข่าย
นิวเคซีไลท์ใส่ใจในตัวคุณ
นิวเคซีไลท์ใส่ใจในตัวคุณ
ค่ะช่วงสุดท้ายของรายการหญิงอยากสวยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ตั้งแต่เรากัดพี่บีมบอกว่าพี่บีมอ้วนนะคะวันนี้เกิดอะไรขึ้นคะ
เกิดอะไรคะ
วิ่ง
อ๋อ เธอฉันว่าเธอทำไมจะพูดเรื่องอะไรฉันก็งง
ก็เรามีเรื่องหยิกแกมหยอกกัดนิดๆหนักหน่อยเออแล้วเป็นไงคะ
ก็ออกกำลังกายบ้างอะไรบ้างค่ะ โอ้ยล้าค่ะเนี่ยนั่งอยู่ก็ยัง
นะคะนั่งในรายการอยู่อย่างนี้ค่ะแต่ว่าว่าอุ้ยประมาณนี้ค่ะก็คือดิฉันก็เลย
แล้ว แล้ววันนี้นะหยุดวันดีคืนดีค่ะพี่เจนไม่เคยใช้ค่ะ
ค่ะ
ปกติจะใช้คนนู้นคนนี้ไปหยิบของอะไรเงี้ยวันนี้ใช้อีฉันขึ้นบันไดค่ะ
ใช่ ด้วย
ไปหยิบของ
โอ้ยไม่พี่หน้าหน้าตาหน้าตาบอกบุญไม่รับอยู่แล้วดิฉันก็ลืมขอขออภัย
ฮะ แล้วฉันก็ฮะโอเคสงสัยจะสงสัยจะแก้เคล็ดให้เราแก้คลายเคล็ดขึ้นบันไดก็ขึ้นเออ
เออดิฉันก็ว่าทำไมก็อึ้งนิดนึงไม่ก็คือคนอื่นก็ไม่มีแล้วไงแล้วเราก็นั่งยุ่งวุ่นวายอยู่ลืมโน่นลืมนี่เราก็เออเห็นเขารู้มากที่สุดที่ไหนได้ใช้ก็ทรมาน
ไม่เป็นไรก็ถือถือซะว่า
คุณผู้ชมคนไหนที่ออกกำลังกายอย่างพี่บีมขอเตือนว่ามันอันตรายก็คือกล้ามเนื้อฉีกถ้าหลายคนบอกว่าคิดว่าไปออกซ้ำแล้วใช่
อืม
ไม่ใช่ <laughs> นะคะไม่ใช่ก่อนลงสนามถ้าอยากออกจริงๆคุณวอร์มร่างกายนิดนึงแล้วก็ทาน้ำมันมวย น่าจะรู้จักนะไม่ใช่น้ำมันซิงเกอร์นะอย่าไปทานะ
อืม
<laughs> หรือไม่ก็ของพี่เจนี่อาจจะ แปลกมนุษย์นิดนึงซิงเกอร์เออซิงเกอร์ <laughs> ยาหมอง <laughs> เป็นไปได้แล้วคนเราคือทายาหมองนิดนึงปวดแสบปวดร้อนอืม
เดี๋ยวบอก อ๋อให้คลายกล้ามเนื้อ
ให้คลายกันนิดนึงแล้วก็เราไปวิ่งเยอะไหมก็
อืม อีฉันอีฉันวิ่ง
แต่พอตัวก็คือเหงื่อออกนิดนิดหน่อยแต่อย่าเหมือนพี่บีมว่าฉันจะเอาคืนวันนี้
หนึ่งชั่วโมง
ฉีกไปถึงไหนคะกล้ามเนื้อคุณเนี่ยหนักนะ
ไม่รู้ค่ะเจ็บเจ็บเจ็บปวดจี๊ดจ๊าดอยู่เนี่ยค่ะ
อ๋อคุณคะวอร์มร่างกายไม่เคยวอร์มอยู่ดีๆจะลดโดยการด้วยการกดดันของพี่เจนแถมวันนี้ให้ขึ้นชั้นสามอีก <laughs> ขออภัยทีน้องรักเดี๋ยววันหลังจะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวจะใช้สามรอบ <laughs> นะคะมาดูที่เป็นประโยชน์ก่อนที่จะไปดู ดีท็อก
ดีท็อกซ์
ผิวหน้าด้วยถั่วเขียวแต่เรามาดู
ผิวหน้าด้วยถั่วเขียวใช่
สุราใครๆก็รู้ว่าอันตรายแล้วก็ก่อให้เกิดมะเร็งด้วยนะคะก็คือคนที่ดื่มสุรามีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งอยู่ในตัวแล้วต่อคน
อืม ค่ะ
สี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะนะคะ
อืม
ผลการศึกษาของคณะแพทยศาสตร์นะแพทยศาสตร์นะคะแห่งมหาวิทยาลัยศูนย์แพทยศาสตร์บอสตันในอเมริกาหรือว่าสหรัฐนะคะเพราะว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทำให้คนในสหรัฐเป็นมะเร็งตายเฉลี่ย สองหมื่น รายทุกปีนะคะ
ค่ะ
หรือประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง
โอ้โหเยอะนะ
ก็คือสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
โรคมะเร็งที่พบเกี่ยวโยงกับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากที่สุดค่ะแล้วก็รองลงมาเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ
ค่ะ
ทำให้ผู้หญิงเสียชีวิตถึงประมาณปีละ หกพัน รายในสหรัฐนะคะหรือว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่เสียชีวิตค่ะ
โอ้โห
โอ้โหดิฉันอ่านแล้วกระเทือน
นะเอออ่ะ
สะเทือนจิตใจนะเธออืม
ยังมีอีกค่ะส่วนผู้ชายที่ดื่มแอลกอฮอล์จนโรคมะเร็งฆ่าชีวิตนั้นมักพบในเอ่อมักพบว่าเป็นผู้ป่วยมะเร็งช่องปากค่ะคุณพี่ลำคอและหลอดอาหาร
ค่ะ ค่ะ
งานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารสาธารณสุขอ่าอเมริกายังชี้ว่าแอลกอฮอล์เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งชนิดต่างๆด้วยนอกเหนือจากมะเร็งตับปากลำคอและหลอดอาหารที่รับรู้กันโดยทั่วไปนะคะนอกจากที่ถูกกล่าวถึงขั้นต้นแล้วเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักด้วยคุณพี่โอ
จริง้ อ่าจริงๆนะคะถ้าเกิดว่าคุยถึงโรคมะเร็งแล้วมันก็รักษายากนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าในส่วนของแอลกอฮอล์ที่เป็น
ยากค่ะ
เป็นพิษต่อร่างกายมันก็มีอ่า แอลกลูตาไทโอนนะคะที่มีส่วนช่วยในการขับสารพิษออกมาก็
ใช่ค่ะ แล้วก็ช่วย
อย่างน้อยก็ยังดี
ช่วยในเรื่องเมาค้างด้วย
อืมอาการเมาค้างแม้กับฝั่งนี้สะกิดดิฉันเลยเมื่อก่อนเมาบ่อยค้างบ่อยค่ะไม่ไม่ใช่อาการเมาค้างนะคะค้างที่อื่นกลับบ้านไม่ได้
อ่า
<laughs> เมาเหมือนกันแต่ค้างที่อื่นค่ะ
เมาเมาพูดมากเมาน้ำลาย
อืมค่ะก็นะคะอาหารเสริมก็ยังมีความ
<laughs> มีความจำเป็นค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็ยังมีความจำเป็น
มีความจำเป็นดิฉันสำหรับตัวดิฉันนะคะดิฉันว่ามีความจำเป็นมากค่ะเพราะว่าใช
มากถึงมากที่สุดอื่มอืม
เพราะว่า อย่างบีมคือเราทำงาน
ค่ะ
หลายชั่วโมง
เหนื่อยมากค่ะ
แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาทาน
ทานอาหารไม่เป็นเวลาด้วย
อาหารแล้วก็ไม่เป็นเวลาด้วยแล้วอาหารที่เราทานนั้นก็ไม่ได้มีสารอาหารครบห้าหมู่หรือว่าตามที่ร่างกายเราต้องการดังนั้นดิฉันตต้องการที่จะจะเอ่อรับสารอาหารอ่า
ค่ะ มีผู้ช่วยอย่างผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเข้ามานะคะก็จะช่วยเสริมให้ร่างกายดีขึ้นแล้วก็อาจจะ
ถูกค่ะใช่ค่ะ ช่วยภูมิคุ้มกัน
ใช่ค่ะหลายส่วนก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่สบายก็อย่างที่บอกมันก็ทำให้เราฟื้นตัวเร็วขึ้นเพราะงั้นไม่แปลกใจเลยที่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ของค่ายยักษ์ใหญ่ตามโรงพยาบาลต่างๆคุณหมอจะแนะนำโดยตรงให้กับผู้ป่วย
อ่า ถูกค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นค่ะทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรทุกชนิดถ้าเราไม่อยากเป็นเรากินอะไรที่ไปยับยั้งก่อนดีกว่า
ดีดีกว่าค่ะ
ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะแต่ไม่ใช่รักษาให้คุณหายจากโรคนะเข้าใจผิดนะคะแค่ทานก่อนที่จะเกิดเหตุก็คือป้องกันที่เหตุอย่าป้องกันที่ผลที่เกิดขึ้นแล้ว
อืม ถูกค่ะ
นะวันนี้ดิฉันก็คุยมีสาระนะคุณ
อืม
<laughs> เรามาเล่นกันต่อไหมเอ๊ะไม่ใช่นะคะอ่า
ดูดีมีสาระ <laughs>
นี่คือสิ่งสำคัญค่ะแต่ว่าวันนี้เรามีเรื่องถั่วเขียวเธออะไรเราอยู่กับถั่วถั่วจังเลยวันนี้
เราชอบถั่วเราชอบกินนะ
เราชอบกินถั่ว
เออถั่วเขียวต้มถั่วเขียวต้มน้ำตาลอร่อยจะตาย
เธอเชื่อไหมเมื่อก่อนน่ะดิฉันไม่เคยกินถั่วเลยตั้งแต่ฟังนาตาลีบอกว่าได้นางงามจักรวาลเพราะว่ากินถั่วบ่อย
ก็เลยอยากสวยค่ะคุณผู้ชม
มันจะสายเกินไปไหมเราก็ซื้อถั่วทุกวันจนกินถั่วจนชิน เหมือนกับคนมีกรรมนะอยู่วันดีคืนดีสตังค่ะน้องหมาที่บ้าน
ค่ะ
กินถั่ววัน
โทษอุ้ยโทษทีค่ะผายลม
ผายลมก็เหม็นไม่เท่าไหร่นะกินถั่วทุกวันจนดิฉันเลิกกินถั่วเพราะว่าอาจจะดัดจัดฟันข้างในด้วยแต่ว่าน้องหมากินถั่วแทนเธอคิดดูแล้วกันน่ารักแค่ไหนแต่นี่ไปดูถั่วของจริงที่เขาพอกหน้ากันว่าเป็นอย่างไรค่ะ
เออ ค่ะ
นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่เราจะใช้ในการดีท็อกผิวนะคะ โดยหลักๆแล้วก็มีถั่วเขียวบด น้ำเปล่า และภาชนะผสม ขั้นตอนในการทำ ใช้ถั่วเขียวบดผสมกับน้ำเปล่าในอัตราส่วนที่เท่ากัน
いつもと違う匂いの風吹き抜けて、背筋シャンと伸ばしたその分だけなんだかいいことがありそうだよね。 Sunshine
ผสมให้เข้ากันนะคะ เมื่อผสมให้เข้ากันแล้ว จากนั้นเราจะนำมาพอก ขัด หรือว่านวดผิวหน้าหรือผิวตัวได้เลยค่ะ นอกจากนี้เราสามารถใช้ถั่วเขียวบดผสมกับสูตรอื่นๆได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งโยเกิร์ต หรือว่านมสด
Summer day sunshines for you. I like
ถั่วเขียวบดและน้ำผึ้ง ผสมถั่วเขียวบดและน้ำผึ้งในอัตราส่วนที่เท่ากัน
Summer day sunshines for you. 振り返れば流れゆく景色、私も毎日毎日ちゃんと進んでいる。
น้ำผึ้งจะช่วยทำให้ผิวชุ่มชื่นและไม่แห้งกระด้าง
その分だけハッピーとラッキーに
ส่วนถ้าเกิดเรานำถั่วเขียวมาผสมกับโยเกิร์ต ก็จะช่วยลดความมันกระชับรูขุมขน
ポジティブになれるリズム
พี่เบลขอแนะนำให้เลือกรสธรรมชาตินะคะ
Happy day, summer day, sunshine girl. I like it. Happy day, summer day, sunshines for you. I like it. Happy day, summer day, sunshine girl.
ต่อมาสูตรสุดท้ายก็คือ การนำผงถั่วเขียวมาผสมกับนมสด
この瞬間しかできない感じられないものが
นมสดจะช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่น โดยสูตรทั้งหมดนี้ผสมในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง เท่ากันเหมือนเดิมค่ะ
ドキドキしてたいな。そしてまっすぐに前を見て。
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับสูตรดีท็อกผิวที่เบลเอามาฝากในวันนี้ ได้สวยใสกันแบบ on budget เลย คงถูกใจสาวๆ New Girl นะคะ แล้วกลับมาเจอกับเบลและ Beauty Story ในครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ
ค่ะเออ
เวลาหมดพอดีเห็นไหมบอกแล้วว่าอย่าเมาเยอะ
เออพี่เจนพูดเยอะ
ค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ ที่ติดตามเราสองคนนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ